Shopee Candy ด่านที่ 849 นะครับ 33 บล็อกใสกับ 60 สีชมพูนะครับ ที่ต้องการให้มา 22 มูฟ มองหาไอเทมพิเศษก่อนนะครับ สูตรเดิมของเรา สูตรเดิมตั้งแต่โบราณโบราณนะครับทำลาย candy ติดกับบล็อกโดนัท อีก 7 มูฟครับตอนนี้ จัดแล้วครับวางระเบิดรอบเมือง <coughs> เราเหลืออีกแค่ 1 บล็อกโดนัทนะครับ แต่สีชมพูเหลืออีกเยอะอยู่ 6 มุกที่เหลือ เก็บสีชมพูเลยครับ เหลืออีก 3 สีชมพูนะครับตอนนี้ จัดไป 1 ก่อน เหลือแค่ 2 สีชมพู จรวดมาลูกนี้ก็จับไปเลยครับ 2 สีชมพูเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ3 ดาวจัดไป เทคนิคอย่างที่บอกนะครับ พยายามเก็บไอเทมพิเศษ มองหาไอเทมพิเศษก่อนอันดับแรก ถ้าไม่เจอก็พยายามทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกโดนัทนะครับ เพิ่มจำนวนของ candy ให้ได้ candy เยอะ ไอเทมพิเศษก็เยอะนะครับ ก็จะง่ายขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม